ร่วมถกร่วมซักโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
เรามาคุยกันต่อครับยิ่งถกกนกซักในช่วงนี้นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็คงจะเราคนไทยก็คงจะเคยได้ยินคำว่าหมอชนบทอาจารย์ใช่ไหมฮะ
หมอชนบท
หมอชนบทแพทย์ชนบทนะครับซึ่งแต่ละปีนั้นก็มีหมอชนบทกระจายไปตามท้องถิ่นต่างๆในชนบทนะครับเพื่อดูแลพี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับคุณหมอปิยะสกลสกลสัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านบอกนะครับว่า
ค่ะ
มีเรื่องของบัณฑิตแพทย์โครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทในปีการศึกษาที่ผ่านมาคือรุ่นที่ 16 นะครับ 1,034 ท่าน
โอ้น้อยนะพันกว่าคน
น้อยฮะ น้อยครับ แพทย์ที่ปฏิบัติงานในชนบทเนี่ยจะเป็นผู้ที่ดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ห่างไกลให้ประชาชนในท้องถิ่นนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับตอนนี้นะครับเท่าที่ดูเนี่ยนะฮะยังขาดแคลนอยู่มากทางกระทรวงก็จะเร่งการผลิตแพทย์เพิ่มขึ้นโดยดูจากแผนการปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 เนี่ยนะครับจะมีหมอที่จบการศึกษาทั้งหมด 13,819 คนนะหมอทั้งหมดเลยในจำนวน 13,000 กว่าคนเนี่ยนะครับเป็นหมอชนบท 5,000 คน
อืม
นะไม่ถึงครึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในหมอ 5,000 คนเท่าที่ดูสถิติเก่าๆเนี่ยนะฮะก็มีหมอจำนวนหนึ่งก็เป็นหมอที่เป็นได้รับทุนการศึกษาและพอเรียนจบไปแล้วก็ต้องชดใช้ทุน
อืม
3 ปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ออกไปทำงานนะครับซึ่งออกไปทำงานได้สักระยะหนึ่งเนี่ยหมอชนบทก็ จะลาออกไม่ได้
คือใช้ทุนหมดก็ออก
ใช่ไม่ได้เป็นหมอชนบทนะก็กลับไปเป็นหมอในเมืองบ้างไปทำกิจการครอบครัวบ้าง
คือไปใช้ทุนเป็นหมอชนบทพอครบทุนเสร็จก็ออกกันหมดเลย
ใช่
ก็เท่ากับผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ถูกต้อง
ก็เท่ากับโยนหินลงน้ำค่ะคุณผู้ชมคะชาตินี้ชนบทก็ไม่มีทางจะมีหมอพอละค่ะ
ใช่ฮะเขา
ผลิตอยู่นั่นแหละ
ทีนี้เนี่ยนะฮะทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขจึงจะคุยกับทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับปรับหลักสูตรการเรียนการสอนของหมอชนบท ชั้นปีปลายๆเนี่ยนะครับให้ทำงานร่วมกับชุมชนมากขึ้นสร้างจิตสำนึกรักชุมชนมากขึ้นเพื่อที่จะให้หมอเนี่ยทำงานในชุมชนได้ยาวนานขึ้น
และสาเหตุที่เขาออกไปเพราะอะไรเขาบอกไหมเงินเดือนน้อยชีวิตลำบากลำบน ไม่ได้มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่ได้รับการดูแลไม่มีโอกาสก้าวหน้าทางการงานแล้วก็ไม่มีโอกาสก้าวหน้าทางการศึกษาเขาก็ออกสิคุณ
ก็ เขาไม่ได้บอก ก็เขาไม่ได้พูดอย่างเป็นทางการไงใช่ไหมก็ได้แต่วิเคราะห์กันไป
ก็ต้องไปสืบสิคะ ว่าทำไมกี่ปีกี่ปีหมอพอใช้ทุนเสร็จก็เปิดตูดแนบหมดเลยมันเพราะอะไรกันมันก็ต้องมีเหตุผลสิคะคุณกนก
อืม อืมอืม
และอย่างหนึ่งนะคะเดียนคิดว่าแสดงว่าคนที่ต้องการรับทุนต้องการจะเป็นหมอเพียงแค่ต้องการได้เรียนหมอเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาอยากจะกลับไปรับใช้คนชนบทไม่มีจิตวิญญาณของการรักคนชนบท
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เคยจะทราบว่าหมอชนบทเนี่ยเป็นบุคคลที่ชุมชนเนี่ยให้ความรักให้ความเคารพมากๆมากๆมากกว่าครูอีกนะ
ให้เกียรติมาก โอ้ยแทบจะเดินคลานเข้ามาสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะลูกเนี่ยไม่สบายอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยเป็นหมอที่ได้รับเกียรติมากทีเดียวแต่ทำไมเขาถึงไม่อยู่เขากลับทิ้งเกียรติตรงนั้นแล้วมาเลือกเอาเงินในสังคมเมือง
เออ เออ ใช่ เท่าที่ดูเส้นทางของหมอชนบทที่ออกไปจากหมอชนบทนะก็ไปดูแลครอบครัวมาเป็นหมอในเมืองไปเรียนต่อ
ดูแลครอบครัวทุกคนก็มีครอบครัวทั้งนั้นแต่การมาในเมืองเพื่อได้เงินเนี่ยโอเคเดียนเชื่อ
ไปเรียนต่อก็มีอาจารย์ไปศึกษาต่อ
เรียนต่อ ศึกษาต่อก็กลับไปได้ลาศึกษาต่อแต่ไม่ใช่ลาออกหรือย้ายไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเหตุผลใช่ไหมคะคุณกนก
อันนี้เขาใช้ทุนเสร็จแล้วไงใช้ทุนเสร็จแล้วก็ไปศึกษาต่อ
ก็ใช่ไงคะก็คือเพียงแค่ใช้ทุนเพราะอีตอนจะเรียนตัวเองไม่มีทุนเพราะฉะนั้นก็ยอมไปใช้ทุนสักแต่ว่าไปทำงานใช้ทุนจบแล้วก็ไป นี่ไม่ถูก
แต่ที นี้ทางกระทรวงเนี่ยก็จะคุยกับกระทรวงศึกษาธิการจะปรับหลักสูตรตรงนี้
เรียนอยากจะเป็นอย่างนี้นะคะนี่คิดเอง
ครับครับ
เราทำไมเราไม่พิจารณาคนที่มีความรู้มีความสามารถและเป็นคนชนบท อันนั้นนะคะให้คนท้องถิ่นมีโอกาสได้มีมาเรียนเป็นคุณหมอแล้วก็กลับไปอยู่ท้องถิ่นค่ะ
อืมอืม
เรียนว่าน่าจะดีกว่าเพราะว่าการสอบเราคัดเลือกที่คะแนนนะคะเพราะฉะนั้นคนก็มาจากทุกทิศเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้กลับไปอยู่ในถิ่นเดิมของเขามีใครบ้างคะจบหมอเสร็จแล้วมีความรู้มีความสามารถแต่ต้องไปลำบากลำบนอยู่กับถิ่นอื่นที่ไม่มีญาติพี่น้องอยู่สักคนหนึ่งใครมันจะอยู่ได้ทนคะมันก็ต้อง
อืม
alone ใช่ไหมคะ lonely ค่ะ
เขาไม่ได้ผูกพันกับบ้านเกิดนั้นใช่ไหมเพราะไม่ใช่เป็นบ้านเกิดเขา
ถูกต้องค่ะ ถูกค่ะเพราะฉะนั้นน่าจะเอาคนที่อยู่ในบ้านเกิดตัวเองคัดเลือกมาสิคะจังหวัดละ3คน5คน8คนทุกปีแล้วให้ทุนเขามาเรียนแพทย์ฟรีๆเลย
อืม โอ้ยทำได้ไหมล่ะ
อาการนี้ก็ไม่ทราบสิคะเดียนแค่คิดแต่เดียนสมองเล็กๆอะค่ะเดียนก็คิดได้แค่นี้
เออเออ <laughs> คืออาจารย์กำลังจะคิดกลับกันว่าจากที่เคยควานหาหมอจากทั่วประเทศส่งไปตามจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ก็สมมติจังหวัดนี้ต้องการหมอก็ควานหาจากที่นี่เลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เออ
เอาคนที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของจังหวัดนั้นท้องถิ่นนั้นเอาเข้ามาสิคะเขาจะได้กลับไปทำความเจริญให้กับท้องถิ่นของคุณ
อืมอืมอืม
ถูกไหมคะทีนี้ก็มีโควต้าแล้วค่ะจังหวัดนี้จะมีคนอยากเป็นครูกี่คนอยากเป็นหมอกี่คนวิศวกรกี่คนทุกคนเรียนจบแล้วต้องกลับไปทำความเจริญที่ท้องถิ่นตนเองค่ะ
และอย่างที่กระทรวงเขาคุยกันกับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะปรับหลักสูตรให้ ตอนที่เรียนหมอเนี่ย เป็นหมอชนบทที่มีสำนึกรักบ้านเกิดรักชนบทเนี่ยอาจารย์คิดว่าไม่ได้ผลเหรอ
อันนี้เดียนคิดอย่างนี้นะคะว่าคนไทยเราชอบมองสองประเด็นค่ะความรู้ก็คือความรู้แล้วคิดว่าคนมีความรู้จะต้องทำได้ทุกสิ่งอย่างมันไม่ใช่นะคะความรู้มันคือ
อืม
IQ นะคะแต่ EQ จิตสำนึกความรับผิดชอบชั่วดีความมีความรู้สึกว่าอยากจะกตัญญูตอบแทนบุญคุณอันนี้มันเป็นคนละเรื่องกันนะคะมันไม่น่าจะมาเรียนมาสอนก็ได้มันเกิดจากข้างในอะค่ะ
เออเออ
คุณต้องหาคนที่เขามีข้างในอะค่ะ
ปลูกจิตสำนึกตรงนี้มันยากนะ
ยากมากนะคะเขาไม่ใช่ปลูกมันเอาเมล็ดไปหย่อนแล้วก็งอกเป็นต้นนะคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ก็ต้องย้อนกลับมาที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์แนะนำเป็นไปได้ไหมที่ จะหาหมอคนหนึ่งจากชนบทเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตั้งแต่เรียนเลย
เราคัดเลือกเลยค่ะตั้งแต่เขาเข้ามัธยมปีที่1เลยนะคะถ้าเขามีวี่แววเราก็สอบเขาทุกปีทุกปีจนกระทั่งเขาจบมัธยม6นะคะเสร็จปุ๊บก็ให้เขาเข้าเรียนแพทย์เลยค่ะ
อาจจะหายากหน่อยใช่ไหมอาจจะหายากหน่อยฉะนั้นก็ลองดูนะฮะไม่งั้นก็
ใช่ค่ะ ใช่
13,000 คนเป็นหมอชนบทสัก 5,000 คนเสร็จแล้วหมอชนบทนี้ก็ลดน้อยลงไปอีกนะก่ลายเป็นหมอในเมืองไป
ใช แล้วพอออกไปลำบากหน่อยก็ไม่อยากจะอยู่ก็แสดงว่าเป็นคนไม่มีน้ำอดน้ำทนไม่ควรเป็นคนไม่มีจิตวิญญาณของการเป็นผู้เสียสละค่ะการเป็นคุณหมอจะต้องเสียสละนะคะทิ้งช้อนข้าวทิ้งทุกอย่างแล้วก็วิ่งไปรักษาคนไข้ไม่คิดถึงชีวิตตนเองนั่นคือหมอไม่ใช่เหรอคะ
รู้ว่าหายาก
เนี่ยเดียนอยากจะเรียนแพทย์มากเลยแต่เขาไม่ให้เดียนเรียน
สายไปแล้วนะฮะอาจารย์
ใช่แต่เขาบอกเรียนก็เป็นแพทย์ได้ค่ะ
แพทย์อะไรฮะ
แพทย์สยา
<laughs> พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาตอบคำถามครับ
ค่ะแพทย์สยาค่ะ
ใช้ครั้งเดียวนะมุกเนี่ย
<laughs> อ๋อค่ะ
อย่าใช้อีกนะ
การโพสต์รูปเนี่ยนะคะบางคนก็โพสต์กอดกันทุกวันทุกวันนะคะแต่มันยังไปมีกิ๊กแล้วมันยังไปมีคนอื่นก็มีของขืดไป
ทำไมไม่เคยโพสต์รูปหนูเลยอ่ะทำไมไม่เคยโพสต์รูปเราไปเที่ยวกันน่ะภาพนี้ก็สวยทำไมไม่โพสต์เลยอ่ะ
แล้วทหารมาบอกผมเกลียดอีพวกโรคจิตที่ชอบโพสต์ลงใน Facebook ผมไม่ใช่คนแบบนั้นมีเรื่องไหม